มีสถานที่มากมายในโลกนี้ที่เด็กๆเข้านอนทุกคืนด้วยท้องอันว่างเปล่า ที่ซึ่งเด็กๆต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆบนพื้นดินเหนียวลำพังตามยถากรรม เพราะพ่อแม่ของพวกเขาจากไปด้วยโรคเอดส์ เด็กอีกไม่น้อยต้องคุ้ยกองขยะมหึมาเพื่อหาอาหารประทังชีวิต
เป้าหมายหนึ่งของเราก็คือการให้อาหารแก่เด็กเหล่านั้น ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ส่วนใดของโลก เปลี่ยนโลกความหิวและขมขื่นมาเป็นที่ที่เปี่ยมด้วยความหวังและอิ่มท้อง โครงการ Nourish the Children ที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกกำลังเข้าไปขจัดความหิวโหยให้หมดไป
ขอบคุณผู้ร่วมธุรกิจทั้งหลายของ Nu Skin Enterprise ที่ช่วยให้เราสามารถมอบอาหารให้เด็กผู้น่าสงสารเหล่านั้นได้ถึง 7 ล้านมื้อ และทำให้พวกเขาพ้นจากสภาพใกล้ตายจากการขาดอาหาร การร่วมมือกับองค์กรสงเคราะห์ระดับโลกอย่างเช่น Feed the Children ทำให้โครงการ Nourish the Children ได้ไปถึงเด็กมากมายในเขตที่ยากจนที่สุดของโลก และทำให้สุขภาพของพวกเขาดีขึ้น ไวตามิลแต่ละถุงของพวกเราก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง
เวลาที่เราให้พวกเขากินไวตามิลที่พวกเขาต้องทำก็แค่นั่งรวมกลุ่มกันหาน้ำก่อไฟและก็สามารถปรุงกินเองได้ และนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญของผลิตภัณฑ์นี้ ไม่เพียงแต่จะมีรสชาติที่อร่อยเท่านั้น ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วน และเด็กๆก็ยังสามารถปรุงกินเองได้โดยตนเอง และนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญในประเทศโลกที่3ที่ซึ่งเด็กๆมากมายกำลังหิวโหย
จนถึงวันนี้ไวตามิลที่พวกคุณร่วมบริจาคมาได้หยุดความหิวโหยของเด็กในทั้ง 5 ทวีป ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กๆชาวเฮติมีอาหารกินที่โรงเรียนหล่อเลี้ยงทั้งกายและใจของพวกเขา ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กๆที่อดอยากในอิรักเพราะสงครามได้มีอาหารที่มีคุณภาพดีๆกิน ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กขาดสารอาหารจำนวนมากในฟิลิปปินส์ไม่ต้องไปคุ้ยขยะเพื่อหาอาหารอีกต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กๆที่สิ้นไร้ความหวังในอินโดนีเซียมีรอยยิ้มและร่าเริงอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กๆผู้หิวโหยในจีนมีอาหารอุ่นๆและมีคุณค่าต่อร่างกาย ในมาลาวีเด็กหลายคนต้องเป็นกำพร้าเนื่องจากวิกฤตโรคเอดส์ เด็กประมาณ 3,500,000 คนนั้นขาดสารอาหาร ความแห้งแล้งทำให้จำนวนฝนที่ตกลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งของจำนวนปกติ ส่งผลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารใกล้ตาย ความหวังสู่อนาคตนั้นลางเลือนแต่โครงการ Nourish the Children ได้นำเอาชีวิตชีวาและความหวังเข้ามาโดยการร่วมมือกับนโปเลียนซอมบีชายผู้ซึ่งอุทิศชีวิตของเขาเพื่อทำให้ประชาชนของเขามีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเขาได้สร้างโครงการที่ให้ทั้งอาหารและโอกาสในการทำงานแก่ชาวบ้านมาลาวีไม่เพียงแต่ชีวิตเท่านั้นนโปเลียนได้เปลี่ยนอนาคตของพวกเขาได้ด้วย ผมขอขอบคุณทุกคน
ในมาลาวี เฮติ ฟิลิปปินส์ จีน หรือทั่วทั้งโลก แรงขับเคลื่อนนั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคนจำนวนมากเริ่มหันมาร่วมมือกันล้มล้างโลกแห่งความหิวโหย ผมเชื่อว่าโครงการ Nourish the Children จะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มคุณภาพให้แก่ชีวิตน้อยๆจำนวนล้านๆ โครงการนี้อาจเป็นเพียง 5% ของสิ่งที่เราได้ลงมือทำไป แต่มันคือ 95% ของตัวตนเรา ผมขอขอบคุณแทนเด็กๆนับพันนับหมื่น ขอบคุณอีกครั้งสำหรับโครงการ Nourish the Children